ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับน้องๆที่ช่วยคิดชื่อของอาเจนลูกพี่นะขอบคุณมากๆเลยพี่ชอบทุกชื่อเลยพี่ก็ได้เลือกมาหนึ่งชื่อนะครับที่เหมาะสมกับเจ้านกอาเจนของพี่นะครับผมเนาะชื่อนั้นก็คือ แกงส้มนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องสองแสบคู่ซ่าหมาดำด้วยนะครับผมสำหรับชื่อน่ารักน่ารักเนาะโอเคไปชมคลิปกันดีกว่าครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม และวันนี้นะครับน้องๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่แต่งตัวแบบนี้แน่นอนครับผมมีตีนกบมีเสื้อดำนะมีถังออกซิเจนอย่างนี้ แน่นอนพี่ต้องลงน้ำแน่นอนนะครับผมพี่จะไปจับเจ้าปลาโลมานะเพราะว่าปลาโลมาเนี่ย มันต้องบอกไงมันเป็นตัวที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการ ไปหาจับตัวนู้นตัวนี้ในทะเลเนาะคือความสามารถของมันนะมันเหมือนแมงมุมเลยอะ่ะคือล่องหนในมหาสมุทรได้เลยนะครับผม โอเคก็หลังจังหวะนั้นก็คือพี่ก็ได้ลงมาก่อนหน้านี้รอบหนึ่งเนาะ <laughs> ก็เห็นเนาะซากศพก็คือบวกกันไปยับ ยับเลย โอเคพี่จำได้ว่าพี่ลงมาแล้วพี่เห็นฝูงปลาโลมาอยู่แถวๆนี้นะครับผม เนาะ วิธีการจับปลาโลมานะครับผมก็คือเอาเจ้า เนื้อดิบนะครับไม่แนะนำให้ใช้เนื้อปลานะพี่เคยลองเนื้อปลาแล้วมันขึ้นช้ามากแล้วมันทำให้ลดไวมากเลยพี่ก็งงเหมือนกันไม่รู้มันบั๊กหรือเป็นอะไร แนะนำนะคะให้ใช้เป็นเนื้อน่องเนาะไม่เนื้อน่องก็เนื้อเนี่ยธรรมดาครับผมแต่ต้องเป็นเนื้อนะ แต่ก่อนพี่เคยให้เนื้อปลาไปนะครับผมให้เนื้อปลาไปพอมันกินไปสักพักมันคือมันลดเรื่อยๆมันลดเร็วมากแต่ตัวมันยังไม่หิวนะแต่ลดเร็วมากและค่าเทมขึ้นช้ามากก็เลยใช้เป็นเนื้อนี้ดีกว่านะครับผมแล้วพี่ก็จะใช้พี่หาตัวเวล140อยู่นะตอนแรกพี่ลงมาพี่เจออยู่ เนาะแต่ว่าพี่ไม่เจอสูงกว่านั้นเดี๋ยวพี่ดูก่อนตัวไหนเวล140ไอ้เจ้าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจ้าตัวนี้นะครับผม140อ่ะพี่ให้เมื่อกี้พี่ให้ยาคูณ10ไปแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ย <laughs> มันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยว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 นี่มึงจะมา งาบกูไหม <laughs> โอ้โหโดนล้อมนะครับผม แต่ละตัวน่ารักน่ารักนะครับปลาโลมาเป็นสัตว์น่ารักนะครับผม ไม่ว่าจะในชีวิตจริงนะครับ หรือว่าในเกมนะครับผมก็ยังเป็นสัตว์ที่น่ารักเหมือนเดิม เพราะว่า ปลาโลมานะครับผมเป็นสัตว์ที่แบบค่อนข้างที่จะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมกับมนุษย์เราเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกตัวนะครับผมบางตัวก็ทำร้ายคนได้เหมือนกันเนาะในสารคดีหลายๆเรื่องนะครับผมก็ อาจจะมีบ้างนะครับที่ว่าทำร้ายมนุษย์นะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดน้องๆแบบไปเที่ยวแล้วไปเจอปลาโลมาเนาะ ก็พยายามอนุรักษ์ไว้แล้วกันนะครับเป็นสัตว์ที่น่ารักเนาะ แต่จะว่าไปมันเอาเนื้อของพี่ไปแล้วมันว่ายไปนู่นเลยอ่ะ <laughs> คือเราก็รอให้มันหิวนะครับผมเห็นไหมไอ้สัญลักษณ์ข้างบนน่ะมันเป็นรูปเนื้อตัวนี้มาก็ เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ข้างบนเนาะถ้าเป็นรูปเนื้ออยู่ยังไม่หิวแต่ถ้าเกิดมันเป็นรูปน่องสีทองมันคือมันจะหิวนะครับผม แนะนำนะครับถ้าน้องๆไม่รู้วิธีการ เอาแถบขวามือมาไว้ทางด้านขวาล่างได้นะครับก็ แนะนำนะครับพี่แนะนำให้น้องๆเนาะไปดูใน EP ก่อนๆพี่สอนไว้เหมือนกันนะครับไอการทำแท็บเมนูด้านขวาล่างเนาะ ก็มันจะสามารถใช้ได้สะดวกสบายมากกว่าที่เราเลื่อนไปเลื่อนมาครับผม เนาะ แต่จริงๆพี่แนะนำนะให้น้องๆลากมันขึ้นฝั่งให้มันใกล้ๆฝั่งหน่อยเนาะไอ้พวกฉลามอุ้ยปลาตัวใหญ่ไอ้พวกฉลามเนี่ยมันจะได้แบบไม่มาทำร้ายน้องๆได้นะเพราะว่า เวลาเราอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะโดนอะไรมั่งไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุนไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะไอ้ปลากระเบนฉลามเมกาโลดอนอะไรเงี้ยมันก็จะมาทำร้ายน้องๆได้นะก็แนะนำให้ลากขึ้นฝั่งแต่ของพี่หวดมันไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> และพี่แนะนำนะครับผมก็เวลาเราจะลงน้ำพี่แนะนำถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ไปลงถ้ำเยติแล้วเราไม่มีชุดประดาน้ำแล้วเราต้องสร้างเองพี่แนะนำแค่สร้างแค่ ส่วนเสื้อกับส่วนเท้าพอแล้วนะครับผมที่เหลือเราก็ใส่เป็นเกราะเลยเนาะมันจะได้ช่วยในการทำให้เราแบบถึกขึ้นนะครับผมเนาะ เพราะว่าเจ้าชุดธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ถึกเลยเวลาเราโดนกัด เสื้อแตกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบหายใจไม่ออกได้นะครับผมเนาะจมน้ำตายอีกเก็บของลำบากด้วย เนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นแบบ survival แต่ถ้าเกิดคนไหนแบบเล่นแบบของตายแล้วของไม่ตกก็ดีไปนะครับแต่ของพี่เล่นแบบ survival เนาะพี่ชอบแบบ survival ตายแล้วของตก <laughs> มันแลดูท้าทายดีนะครับผม โอเค ทำไมมันหิวช้าจังเนาะไอตัวนี้โหดูดิ <laughs> โหพี่โดนลุมล้อมโดยฝูงปลาโลมานะครับผมแน่ ดูเต็มไปหมดเลยนะฮะ หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วเอาไปอีกชิ้นหนึ่ง ว้าวว่ายไปแล้วน่ารักน่ารักน่ารักปลาโลมาน่ารักนะครับผม ตอนเด็กๆนะพี่ชอบมากเลยปลาโลมาเนี่ยไปดู พิพิธภัณฑ์นะครับผมเห็นเขาก็มีการแสดงปลาโลมาเนาะมันฉลาดนะ IQ มันค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้ปลาโลมาโอ้โห สีสวยด้วยเป็นไงล่ะว้าวสีชมพูโอ้โหปลาโลมานี่น่ารักน่ารักน่ารักจริงน่ารักจริงอะไรจริง ไปโอเคครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพาไปทดสอบอันนี้คงไม่ได้ทดสอบอะไรเยอะเนาะเพราะว่าไม่ได้ไปจับตัวอะไรต่อนะครับผมก็เดี๋ยวพอจบจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปลงถ้ำพิษนะครับต่อเลยนะไปหาของนะครับอาทิตย์หน้าพี่จะลงดันเจี้ยนแล้วนะครับผมเลยต้องมาตามหาแป้นของก่อนเนาะไปหาแป้นดาบเนี่ยเห็นไหมน้องๆเห็นไหมเนี่ย พี่ขี่ปลาโลมามาใกล้ๆเมกาโลดอนเมกาโลดอนมันยังแบบ เหมือนไม่เห็นน่ะมันยังแบบไม่โจมตีเราเลยเห็นป่ะเดี๋ยวพี่จะลองจิกกัดมันดู <laughs> ใช้คำว่าจิกกัดมันดูนะครับผมกัดมันกัดมันงับงับงับมันงับมันเห็นป่ะมันยังงงอยู่เลยอะว่าเอ้ยตัวอะไรตอดมันวะอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยดูดิ โอ้โห โอ้โหนี่สบายเลยเนี่ย จิกไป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  จิกไปโอ้โหดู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  เอา ไปเอาให้เอา <laughs> วุ้ยเวล170เวลสูงอยู่นะครับผมน่ามาจับเหมือนกันเนาะ เมกาโลดอน เมกาโลดอนนี้สามารถใส่อาร์เทคได้นะครับผมอย่างเท่เลยนะ โอเคครับผมก็เนี่ยครับก็มีประมาณนี้เนาะกับการจับเจ้าปลาโลมาเนาะไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็ น่าล่องหน แต่สีมันสวยดีน่ารักดี ก็โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปหน้าถ้ำกันเลยดีกว่านะครับผมไป แต่ตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่หน้าถ้ำพิษเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้ำนี้เป็นถ้ำที่โหดที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่าที่มันโหดเพราะยังไงมันคือพวกแมงป่องแมงป่องอะไรเงี้ยมันเลเวลสูงแมงมุมเงี้ยเลเวลสูงมาก แล้วถ้าเกิดมันได้กัดเราแค่ทีเดียวบอกเลยว่า สลบแน่นอนระดับ hard นี่จะเลเวลอยู่ที่500กว่านะข้างในอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรพี่มีแมงมุมนะครับผมแมงมุมพี่ก็ up speed มาเต็มที่นะครับผมไว้วิ่งอย่างเดียวนะไม่ได้ไว้สู้กับใครนะครับผมมาหาของนะฮะ โอเคอันดับแรกนะครับเราที่เราจำเป็นต้องมีนะครับคือหน้ากากกันแก๊สพิษนะครับก็คือใน EP ที่พี่พาไปลงถ้ำเยติก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับผมก็ อย่าลืมหามาใส่ด้วยนะครับเพราะว่าทำไมถึงต้องใส่แก๊สพิษ ไม่ <laughs> ใช่แก๊สพิษทำไมต้องใส่หน้ากากกันแก๊สพิษนะครับผมก็เพราะว่า ในถ้ำเนี่ยมันมีพิษ อยู่ทุกที่นะครับผมถ้าเกิดเราเข้ามาถ้าเราไม่มีหน้ากากเราจะเลือดลดเรื่อยๆแล้วเราก็ตายนะครับผมอย่าว่าจะไปบวกกับพวกแมงป่องแมงป่องเลยเอาชีวิตให้รอดก็ยังจะไม่ไหวเลยนะครับผมถ้าเราไม่มีหน้ากากเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ทิ้งของก่อนรู้สึกว่าตัวจะหนักนะครับ วันนี้ก็มีสาระซะส่วนใหญ่เนาะพี่ก็ต้องมารีบหาของเพราะว่าเดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับผมพี่จะลงดันละ แล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องแบบ ไปหาของรัวๆเลยนะผมเนี่ย แล้วมีน้องๆถามว่าพี่ครับพี่ครับพี่ขนเหล็กยังไงให้ได้เยอะๆนะครับถ้าตามที่พี่เคยเล่นออนไลน์สมัยก่อนเนาะพี่ใช้วิธีในการพี่หานกยักษ์นะครับผมแล้วก็นกอาเจนเนาะคือให้มันตามเป็นขบวนอ่ะแล้วก็ไปไล่ขนแล้วก็กลับมาทีเดียวเอาให้คุ้มนะครับผมนี่คือวิธีการขนเหล็กของพี่เนาะ แต่ว่าต้องมีหลายตัวหน่อยนะนกก็พี่รู้สึกตอนนั้นพี่จะใช้อาเจนประมาณ5ตัวมั้งครับผม5ตัวแล้วก็นกยักษ์อีกตัวหนึ่งในการขนของนะฮะส่วนถ้าเกิดเป็นออฟไลน์นะครับผมก็แนะนำให้ไปสร้างบนปล่องเลยครับผมใน map คือของเรานะไปสร้างบนปล่องภูเขาไฟแต่แนะนำให้สร้างกลางๆนะครับอย่าสร้างไปทับอย่าสร้างเยอะนะครับผมถ้าสร้างเยอะพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ พวกแร่เหล็กมันไม่เกิดนะครับผมโอเคถ้าน้องๆอยากจะลงตามก็ลงตามเข้ามาได้เลยนะง่ายนะครับผมดันพิษนะครับผมถ้ามีแมงมุมนะง่ายครับผม โอเคเมื่อกี้พี่เลี้ยวซ้ายมาใช่ไหมแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆครับผม ตรงไปฮะตรงไป ก็คือพอเราเจอแยกให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับผมเห็นไหมโอ้โหดู โอ้มันค่อนข้างแหลกเลยนะผมเพราะว่าพวกแมงมุมอะไรเยอะเยอะมากเยอะมากแมงป่องเยอะมาก ก็วิ่งตามทางครับเลี้ยวซ้ายก็วิ่งตามทางเราก็จะมาเจอเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนแบบเป็นรากไม้หรือมันเป็นแบบไข่เนาะโหดูดิ580เลยอ่ะ เนี่ยเราเจอไอ้แดงๆแล้วก็ตรงต่อไปครับผมเลาะขอบไป แล้วทางนี้นะครับผมจะเป็นทางออกเนาะส่วนอีกทางจะเป็นทางไปเอา artifact เดี๋ยวผมจะพาไปทางออกก่อนคือเราสามารถเข้าออกได้2ทางนะผมอันนี้คือทางออกหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเก็บ artifact แล้วเราออกทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เนาะมาเดี๋ยวพี่จะพาออกไปนี่ พอเราออกมาทางนี้ปุ๊บ ป๊าบเห็นไหมเราตรงขึ้นไปก็คือทางออกนะครับไอ artifact นี้ต้องบอกก่อนมันเป็นของปลอมนะของจริงอยู่ข้างในนะครับผมอันนี้พี่พามาดูทางออกก่อนโอเคแต่ว่าพี่คงไม่ได้กลับเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆกลับทางเดิมไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆจะงงเอา นะครับผมโอเคเมื่อกี้เรามาจากทางนู้นเนาะคือเราโผล่เข้ามาปุ๊บเราเจอปั๊บนะเรามาจากทางนู้นเราโผล่เข้ามาปุ๊บเราก็เจอทางออกอีกทางหนึ่งทางที่2นะครับผม ให้เราวิ่งตรงไปก่อนนะครับจะมีอุโมงค์นะครับผมเล็กๆอยู่ตรงนี้โอ้ ไททัน <laughs> ไททันนะครับผมว้าว โอเคเราจะเจออุโมงค์เล็กๆตรงนี้นะครับผมให้ตรงขึ้นไปนะฮะ ตรงขึ้นไปแล้วจะมีแบบทางเล็กๆอีกนิดนึงแล้วก็ตรงเข้าไป แนะนำให้ใช้แมงมุมนะแมงมุมพี่ว่ามันดีกว่าตะขาบนะพี่ว่าเพราะว่ามัน เหมือนแบบมันตัวมันเล็กกว่าหรือเปล่า เห็นไหมอันนี้คือ artifact ของจริงนะครับจะอยู่ในนี้เนาะมันจะโชคดีตรงที่ว่าในเนี้ยมันไม่ค่อยมีแบบแมลงเข้ามาอยู่นะเราก็สามารถเก็บ artifact แล้วก็ขึ้นแมงมุมกลับไปได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วถ้ำนี้นะครับบอกเลยว่า drop ของดีมากๆนะครับผมมันถ้าเกิดเราได้ ember เราจะได้ถึง10 ember เลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราได้ดาบก็เป็นดาบที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าไม่ได้มาเป็นชิ้นนะได้มาเป็นแปลนนะครับผมก็ ดูดีๆแล้วกันว่าใช้ของเยอะแค่ไหนนะครับผม พี่ก็ไม่แน่ใจว่าในถ้ำนี้เนาะมันจะให้ดาบที่แรงกว่า quest หมีพี่หรือเปล่าเอ้ย quest Terror Bird พี่หรือเปล่าก็เลยลองมาลองหาดู โอเคครับผมก็หลังจากที่เราได้ artifact แล้วนะครับผมแล้วก็กลับทางเก่านะครับผม คือถ้าพี่จะออกทางขวาก็ออกได้นะครับแต่ไม่ออกเนาะพี่กลัวน้องๆงงก็เลยเดี๋ยวพี่จะกลับทางเก่า โอเคแล้วก็มาทางนี้ใช่ไหมโอ้ล่วงเกือบล่วง ตรงครับผมตรงกลับไป ตรงกลับไปครับผม จะว่าไปนะครับผมนะน้องๆจับแมงมุมได้ตอนเลเวลต้นๆพี่ก็ว่าน้องๆก็น่าจะลงถ้ำนี้ได้เลยเอ้ยลงถ้ำเยติแล้วก็มาลงถ้ำนี้ต่อได้เลยนะพี่ว่าแต่พยายามอย่าพลาดนะครับผมอย่าพลาดล่วงลงเนาะ เนี่ยก็มาลงได้เลยนะครับผมไม่ยากนะครับผมไอ้ถ้ำแบบเนี้ยคือไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปบวกนะฮะ บวกไปมันก็ลำบากเนาะก็เนี่ยวิธีนี้วิธีง่ายๆก็มีเยอะ โอเคครับผมเรา ก็ตรงขึ้นไปเลยฮะ มองทันมาก ต้องบอกเลยว่าแมงมุมนี่พี่อัพแบบ speed เยอะมากนะครับผม คือเอามันไปเก็บเวลแล้วก็อัพ speed นะครับผมว่ามันจะเร็วมันจะวิ่งไวนะผมในถ้ำเนาะ ไม่ได้ว่าจะวิ่งไวในถ้ำมันวิ่งไวข้างนอกด้วยแหละแต่ตัวมันจะวิ่งไวเราจะได้แบบ เก็บของอะไรออกได้ไวนะครับผมเก็บพวก artifact อะไรได้ง่ายๆรวดเร็วนะครับผม โอเคเพราะว่าพี่ไม่คิดว่าจะเอาแมงมุมออกมาทำ damage อยู่แล้วไง โอเคครับผมมาตอนนี้โอ้โหเราก็ออกจากถ้ำเป็นที่ปลอดภัยแล้วนะว้าวแล้วตอนนี้เราก็มี artifact อยู่ในมือแล้วนะครับ จะว่าไปเรามี artifact อยู่ในมือน้องๆก็อย่าลืมรับ quest ด้วยนะartifact อะ น้องๆจะได้ EXP เพิ่มด้วยนะครับผม แล้วเผื่อก็อาจจะปลด skin นู้น skin นี้ด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะมาดูว่าเมื่อกี้อ๋อนี่ไงครับ quest ส่ง artifact นะครับผมของถ้ำพิษเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ต้องเรียกเจ้า ถั่วเขียวมาก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องไปแลกartifact ที่เสาแดงเนาะเพราะว่าเสาแดงนี้ใกล้สุด โอเคเรียกมานะครับผม จังหวะนั้นเราก็จะรอนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ตัดคลิปช่วงรอไปเลยแล้วกันเนาะป่ะ แล้วตอนนี้นะครับพี่ก็มาถึงนะครับผมไอแท่นเสาแดงแล้วนะครับผมโอเคเราก็เห็นไหม quest มันก็จะสำเร็จเรื่อยๆตามขั้นตอนเนาะอันนี้มันบอกให้เราแลกปั๊บเราก็แลกเลย ว้า แต่สาวแดงนี่เวลามันส่ง artifact ขึ้นลงนี่สวยดีนะ โอเคเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้อะไรโอ้ได้โล่นะครับกับยาคูณ10นะครับผมก็ถามว่าปัด ไม่ได้อย่างที่หวังแต่ว่า ได้โล่มานะครับผมโล่ฟ้าด้วยนะ กับปืนนี่ปืนขาวน่าเกลียดมาก ได้โล่ฟ้ามานะครับผมกับยาคูณ3นะฮะ ได้มาตั้งเท่าไหร่3อันปะเมื่อกี้ได้มา3อันเลยนะ เนี่ยได้มา3อันเลยโอ้ได้เยอะมากนะครับผมได้ที3อันเลย โอเคครับผม ไหนๆเรามีโล่แล้วเนาะ เราจะรอช้าอยู่ใยนะครับผมเราไปทดสอบโล่กันดีกว่านะครับผมไปหาตัวที่มันโจมตีแรงๆอ่ะไปลองดูกันว่า มันจะตีเราเข้าแค่ไหนนะครับผม ไปหากันมีตัวอะไรไหมแถวนี้มีทีลงทีเล็กมีสไปโนแล้วพี่อยากเจอสไปโนอ่ะ สไปโน อะไรอย่างเงี้ยถ้าไปหากีก้ามันก็แบบ หากีก้ามาลองมันก็แบบมันจะไอ้นี่ไปไกลไป <laughs> เฮ้ยมันจะหานานไปไม่ใช่ไกลไป พี่ลองบินดูนี่มีตัวอะไรน่าสนใจเอ้ยนี่มัน ไม่ work ไม่ work ตัวมันเล็กไป ต้องแบบต้องตัวใหญ่ๆเลยต้องแบบ เดือดๆเลยนะผมอ้าวคาปิจาร่าทำอะไรที่นี่ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับผมก็ดูนี่ว่าสไปโนมันอยู่แถวๆนี้บ้างหรือเปล่า มันต้องอยู่ริมน้ำนี่แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้หายไปกันหมดเลย <laughs> ดูดิโล่งโจ้งมากเลยนะผมริมน้ำ ไปอยู่กันที่ไหนนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไปตามหาตัวเดือดๆก่อนแล้วกันเนาะ น้องครับแล้วพี่ก็เจอตัวเดือดๆจริงๆนะครับผม <laughs> นั่นไง เห็นเปล่าเดือดมาแล้วทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะไปทดสอบโล่กับมันเลยมาลองดูดิว่า จะ ทนได้สักเท่าไหร่นะครับผมกับโล่ตัวนี้เนาะ ไปไหนแล้วมานี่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 ตั้งโล่กันไว้ครับ เรามาให้กระทืบมาให้มันกระทืบเรา กระทืบอะกระทืบอะ เฮ้ยมันโดนปะวะ เอานิ่งนิ่งนิ่งเมินเมิน มันเมินอะเมินหนอเมินหนอเมินหนอ เมินหนอเมินหนออุ้ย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 เจ็บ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  อุ้ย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 ถูกเขียวถูกเขียวถูกเขียว ถูกเขียวตาย ไม่เป็นไรครับผมก็ยังไงครับพี่ก็คลิปนี้ก็กะจะมาตายอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าจะมาดูว่ามันทนได้แค่ไหนเนาะ ทำไมโล่ไม่ลดแต่ว่ามัน เลือดพี่ก็ไม่ลดนะ พี่จะมาดูว่ามันทนได้แค่ไหนนะครับผมกับไอ้โล่ตัวนี้เนาะแต่เดี๋ยวพี่ค่อยไปรีEP นี้ก็เดี๋ยวจะสอนรีด้วยเลยแล้วกัน เลือดไม่ลดเลยนะ ไม่โดนไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า เหมือนโล่มันกันได้ปะ กันได้หลายทีอยู่นะ โอ้แต่โล่ก็ถึงครึ่งแล้วนะ อ้าวเมินอ้าวเมิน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  เมินไปไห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 นนี่ไงอู้กันกันโอ้ยโดนอันนี้โดนอันนี้โดนอุ้ย อุ้ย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 เจ็บอุ้ยเจ็บ <laughs> โหเสื้อเกราะจะพังเอากันได้บล็อกได้ โอ้ ทำไมเข่ามันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเดินเข่ามันเป็น ฟันท้องฟันพุงเลยฟันพุงเลยฟันพุงฟันพุงฟันพุงอ้าว อ้าวตีไม่โดนนี่อย่างงี้โดนสิอย่างงี้ โอ้ยกอแตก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 โอ้ยกันกันกัน โอ้โห เอ้ยรอบนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจิ้มลงหัวพี่พอดีเลยอ่ะโล่ไม่ได้กัน โอเคครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปเกิดกันนะครับผมแล้วก็ มารีกันดีกว่านะครับก็วิธีการ re save นะครับกดเข้าไปที่ Play แล้วกดเข้าไปที่ Data แล้วกดรีเลยครับผมเห็นไหม Restore ปุ๊บกด Play เข้าไปนะฮะ ทันไหมเนี่ยพี่กดเร็วไปป่ะ <laughs> ถ้าเกิดกดเร็วไปก็เดี๋ยวน้องๆไปกอดูเอาเนาะโอเค แล้วตอนนี้นะครับก็ แทนเป็นไงบ้างครับผมก็พี่ก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วเนาะก่อนที่จะตายแล้วอันนี้มาสอนวิธีการรีด้วยเลยนะครับผม แต่จริงๆเมื่อกี้จะหนีก็หนีได้แหละแต่ไม่ได้หนีนะครับผมปล่อยตาย <laughs> โอเคครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับสามารถเข้าไปชมคลิปเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดถูกใจเข้าไปกดติดตามกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันต่างๆนานาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องกราบลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใน EP หน้าเนาะ